สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งรถสวยนะฮะผมมีรถเข้าใหม่นะสดๆร้อนๆเลยนะฮะนะครับคันนี้เป็น Rocco ไม่ใช่นะคันนี้เป็น Toyota Revo 2.4 E Plus นะฮะนะแต่ว่าเขาติดสติกเกอร์ท้ายเป็น Rocco นะครับผมนะไม่พลาดนะ คันนี้นะฮะเป็นปี 2019 เกียร์ธรรมดานะพี่นะเป็นเกียร์ธรรมดาด้วย และคันนี้ผมบอกเลยว่านอกจากจะเป็นรถมือเดียวนะครับ โครงสร้างเดิมสวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแล้วเนี่ยคันนี้เลขไมล์50,000กว่าโลพี่นะครับเลขไมล์50,000กว่าโลเท่านั้นฟังไม่ผิดครับนะรถปี 2019 นะฮะใช้ปีละไม่ถึงหมื่นโลนะและคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกินหมื่นนะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายตลาดนัดนะฮะตลาดสดนะ ไม่มีเครดิตนะครับนี่นะครับออกได้หมดเลยนะฮะใครสนใจก็ 0992602443 นะสวยเจอสวยเดิมสวยจริงคันนี้นะบอกได้เลยพลาดไม่ได้นะฮะหมดแล้วหมดเลยนะก็จะเหลือเป็นตัว Rocco จริงแล้วนะฮะซึ่งราคาก็จะสูงกว่านิดหน่อยนะฮะใครสนใจคันนี้นะฮะสวยๆเท่ๆเลขไมล์น้อยๆคันนี้ยังว่างอยู่นะครับสนใจรีบติดต่อสอบถามทักแชทจับจองกันได้เลยนะฮะอ่ะก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะอย่างที่แจ้งนะฮะถ้าเป็นตัว e พัทเนี่ยไฟหน้าเขาได้เป็นตัวเหมือน Rocco เลยนะได้เป็นตัวไฟลูกแก้วนะฮะไม่พอนะยังได้ไฟ daytime มาด้วยนะครับ เหมือนกันแบบกริบๆเลยนะเนี่ยต่างกันแค่กระจังหน้านะฮะถ้าเป็นตัว e พัทเนี่ยได้เป็น piano black เป็นดำเงานะแล้วก็ตัว กรอบกระจังเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะแต่ถ้าเป็นตัว Rocco แท้นะฮะ เขาจะได้ตัวกรอบเนี่ยเป็นสีเทาดำนะเนี่ยฮะโคมไฟเหมือนกันเลยเห็นไหมนะฮะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาเสร็จสรรพพร้อมด้วยเหมือนกันนะนี่ฮะ นี่คันนี้สวยบางเดิมนะมีตำหนินิดเดียวพี่นะฮะผมให้ดูนะไม่อยากทำสีนะเดี๋ยวคงแต้มสีแล้วก็เก็บงานให้นะเพราะถ้าทำสีเนี่ยสีขาวด้วยนะเพี้ยนง่ายนะฮะ นี่มีแค่ประมาณนี้นะฮะกระจังหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไปสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะฮะโคมไฟหน้าเนี่ยนะครับสวยๆใสๆนะฮะไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีเหลืองนะฮะชายกันชนนะ ไม่มีเลยนะมีจุดเดียวตรงนั้นนะที่บอกนะเนี่ยมีมุมตรงนี้นิดหนึ่งนะแต่คงไม่ทำนะผมบอกเลยหรือใคร request อยากทำก็ได้นะแต่ผมไม่อยากให้ทำอะกลัวสีเพี้ยนนะฮะแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะนี่ฮะ ไม่สะดุดนิ้วไม่สะดุดมือนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลยนะเนี่ยเคอะนะเปื้อนฝุ่นนะฮะรถมายังไม่ได้ล้างไม่ได้สปานะครับมาสดๆร้อนๆนะนี่จับเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนะแล้วก็ถอดแบตเพราะว่าแบตจะเสื่อมนะเอาไปชาร์จ นะครับไปดูห้องเครื่องกันต่อนะฮะ โอ้โหได้ไปเนี่ยผมบอกเลยโคตรคุ้มอะคันนี้นะฮะ นี่ฮะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะซีลเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะสติ๊กเกอร์กันกระแทกสติ๊กเกอร์ใสนะยังอยู่นะครับ นี่ฮะตัวนี่สติ๊กเกอร์ใสตัวยางกันน้ำฝนนะฮะนี่ฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะฮะสติ๊กเกอร์ปรับ น้ำยาแอร์นะฮะหมุดพลาสติกนะฮะไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะครับไม่เคยทำสีฝากระโปรงนะเม็ดอาร์คคมๆสวยๆใสๆแบบนี้นะฮะน็อตฝากระโปรงซ้ายขวานะไม่ขยับเลยนะ นี่ฮะฉนวนกันความร้อนดูดินี่เลขไมล์หลักหมื่นมันต้องอย่างนี้นะนี่ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะฮะไม่ตกของช้างนะ นี่เพียงแต่ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะฮะปั๊มนูนโตโยต้ายังอยู่เลยนะ นะฮะ แก้มข้างสวยๆนะฮะ ตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์คชัดๆนะครับรถการันตีครับหน้าเดิมท้ายเดิมรอบคันเดิมๆครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะฮะ ถ้าไม่ตรงเนี่ยรับซื้อคืนเต็มราคานะฮะนี่ ถอดแบตไปชาร์จเรียบร้อยนะเพราะแบตค่อนข้างอ่อนนะฮะมาตะกี้จะ รีวิวนะฮะ สตาร์ทไม่ได้แบตอ่อนถอดชาร์จเลยนะฮะซอกสวยๆตะเข็บสวยๆครับเดิมๆนะฮะ นี่ครับแผ่นเพจนะฮะไม่พับไม่ยับไม่งอตรงปีนะ2019นะฮะ นี่ คานสวยๆ ตัวแบตเตอรี่ผมชาร์จ เพื่อไว้สตาร์ทในร้านแต่ใครจะออกคันนี้ผมเปลี่ยนให้เลยฟรีใหม่นะครับ บอกอย่างนี้เลยนะให้ไปเลยนะ เสื้อสูบนะดูตัวเครื่องกันบ้างนะฮะฝาเสื้อสูบนะฮะ นี่ไม่โก่งน้ำไม่ดันนะฮะไม่มีเปลี่ยนซีลเปลี่ยนประเก็นนะเสื้อสูบไม่มีตัวคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะนี่รถเลขไมล์50,000เองนะใช้งานน้อยมากนะฮะมันก็คงจะต้องไม่มีนะ mark QC แต้มสีเดิมโรงงานตรง mark ตรงจุดนะพี่อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะฮะท่อยางต่างๆไม่มีปริไม่มีแตกไม่มีรั่วซึมนะไม่มีของเหลวไหลนะฮะสายไฟไม่มีร่องรอยหนูกัดแทะนะดูดิสวยบางเดิมนะ เนี่ย สวยบางเดิมนะครับตัวปั๊มไอ้ฉนวนยังอยู่เลยนะ อ่ะนี่ฮะ 569,000 บาทนะฮะผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคันนี้นะฮะล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมนะฮะล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะฮะนี่ฮะสวยบางเดิมเลยนะได้เป็นขอบ17นะล้อแม็กนะฮะ ล้อแม็กขอบ17นะดูช่วงล่างกันนิดนึงนะฮะ โอ้โหอยากให้เห็นตัวจริงมากเลยนะ สนิมไม่มีนะฮะร่องรอยปะผุไม่มีนะ โช้คเดิมๆนะฮะสวยๆใสๆกริบๆรูน็อตรูกลมกลมสวยนะฮะ ไม่มีผิดรูปผิดร่างนะอยู่ครบหมดเลยนะฮะ สวยบางเดิมนี่คันนี้ผมบอกเลยถ้าสปาทำความสะอาดเก็บงานนะรับรองกริบเลยนะฮะมีตำหนิก็ไอ้รอย กันชนหน้านั่นเลยฮะนิดนึงเดี๋ยวแต้มสีให้นะฮะอ่ะไปกันต่อนะฮะกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะ รถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะ นี่ด้านข้างนะนี่เขาติดตัวสติกเกอร์นะฮะเป็น TRD Sportivo มาให้เสร็จสับนะฮะใครไม่ต้องการแจ้งผมได้ผม ลอกออกให้นะฮะกระจกมองข้างนะฮะเป็นโครเมียมนะ ปรับและพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว LED ข้างหูกระจกนะฮะมาพร้อมด้วยตัวอักษรของ Hilux นะฮะอยู่ ข้างประตูนะฮะคันนี้เนี่ยได้นี่ด้วยนะได้คิ้วกันศาสตร์ประตูนะ4ประตูไม่พอนะฮะ เขาติดตัว rack หลังคามาให้ด้วยนะฮะนะเป็นแบบแปะนะไม่ได้เป็นแบบเจาะนะไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาหน้าฝนหรือว่าน้ำจะไหลเข้าภายในห้องโดยสารนะเขาเป็นแบบแปะนะเขาไม่ได้เจาะนะโอเคนะฮะอ่ะมือเปิดเขาได้เป็นโครเมียมนะฮะมาพร้อมตัวเบ้ารองมือเปิดนะฮะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะฮะ นี่กระจกแท้เดิมนะฮะ มาดูแผงประตูนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ได้ลำโพงมานะฮะ นะเท้าแขนนะฮะบุนวมหุ้มผ้านะฮะมาให้เสร็จสับนะฮะฐานสวิตช์เนี่ยเป็น piano black เป็นดำเงานะฮะคอนโซลกลางนะฮะไม่มีร่องรอยการเจาะการงัดแงะนะ สวยบางเดิมนะพี่นะฮะ นี่ฮะตัวชายบันไดเนี่ยมี scuff plate เป็น นี่ แท้เดิมมาเลยนะครับ ภายในคุมโทนเบาะผ้าสีดำมาให้นะเดินตะเข็บได้เทานะฮะ นี่สวยใสบางเดิมนะ หัวน็อตประตูหลังครับไม่มีขยับเลยนะฮะทั้งบนทั้งล่างนะ ไปกันต่อนะครับนะ ยังว่างนะครับคันนี้นะออกได้ทุกอาชีพนะครับนะพ่อค้าแม่ขายนะครับทักมาได้เลยนะฮะอาจจะติดแท็กนะฮะประเมินรายได้ไม่พอภาระล้นภาระเกินนะโทรหาผมเลยพี่ 0992602443 นะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะฮะ แต่ โทรหรือ add ไลน์ดีกว่าเนาะเนี่ยรถเพิ่งเข้าดูดิ ยังไม่เก็บเลยไอ อะไรนะ ยางไอ้ ม่านบังแดด <laughs> นี่นะครับเบาะฟูๆตึงๆครับพี่นะฮะนี่เป็นพนักเท้าแขนแล้วก็ ที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับนี่ฮะ ได้พยางเข้ามาด้วยนะ นี่บางเดิมนะ ด้านท้ายนะฮะไล่ฝ้าหลังมีให้ครบเสร็จสับนะ นี่ตัว ครอบฝาถังก็มีมาให้นะฮะช่วงล่างหลังนะ โอ้โหกริบเลยนะ เนี่ย ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบนะฮะยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบนะฮะล้อแม็กไม่คุ้นไม่เบียดขอบฟุตบาทนะฮะ นี่ฮะอย่างที่บอกนะเขา ติดสติ๊กเกอร์ล็อกโคนะฮะ มาด้วยนะฮะ โคมไฟท้ายแท้เดิมนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวไฟเบรกตรงที่3นะอยู่ตรงกลางนะครับ นี่คันนี้ได้ตัว กันชนหลังเป็นสแตนเลสนะเหล็กนะ แข็งโป๊กเลยนะฮะแล้วก็มีตัวกล้องนะฮะซ่อนอยู่ ข้างมือเปิดนะเปิดฝาท้ายนะฮะ เนี่ยฮะร่องรอยขีดข่วนเนี่ยแทบไม่มีนะใช้งานไม่สมบุกสมบันนะเพียงแต่ผมได้มาผมก็ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเลยนะฮะ มาสดๆร้อนๆสวยๆเลขไมล์น้อยๆนะรีบรีวิวให้ก่อนนะฮะใครตามช่องผมก็ได้เปรียบอ่ะเพราะว่าช่องอื่นก็อาจจะทำรอทำให้สวยแล้วค่อยรีวิวทีเดียวนะแต่ผมรีวิวให้ดูก่อนนะใครอยากดูตอนรีวิวสปาเสร็จแล้วนะทักมาได้นะฮะนี่ฮะตะเข็บสวยๆนะฮะ ไม่มีโดนครับไม่มีโดนนะการันตีเลย1,000,000%นะฮะ สวยๆนะ มาไปกันต่อนะฮะ นี่ฮะ สติ๊กเกอร์ติดสติ๊กเกอร์ล็อกโคนะฮะ สีสวยเสมอนะฮะไม่เคยทำสีนะสีขาว สีขาวสีดำเนี่ยนะทำสีมาสีหลักๆสีขาวนะ ทำมาเนี่ยเพี้ยนแน่นอนนะ นี่ฮะช่วงล่างหลังนะเลขเครื่องเลขถังฮะเลขตัวคัสซีนะฮะ นี่ครับบางเดิมเลยนะ สนใจติดต่อสอบถามทักมาด่วนนะครับ 0992602443 นะออกได้ทุกอาชีพนะฮะค้าขายตลาดสดตลาดนัดนะฮะมี รถมีผ่อนอะไรอยู่แล้วกลัวภาระเกินอะไรเนี่ยนะทักมาเลยนะเดี๋ยวผมจัดการให้ดูแลให้นะฮะ ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะฮะนี่ฮะคนขับใช้งานเยอะสุดแล้วนะดูดิ คือรถมันใช้งานน้อยพี่นะฮะรถมันใช้งานน้อยนะฮะบอกคนขับฟูๆตึงๆนะฮะ บอกคนขับฟูๆตึงๆนะหัวน็อตไม่มีขยับนะฮะสติ๊กเกอร์เติมลมยางอยู่ครบนะฮะ นี่ฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะได้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะฮะได้เป็นกุญแจไขสตาร์ทพวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังเดินด้ายใยแมงมุมนะฮะเป็น multifunction นะฮะมีคำสั่งเสียงเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะฮะ นี่ฮะ น่าใช้นะ จอ touch screen นะพร้อมกล้องถอยนะฮะมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะแอร์อนาล็อกครับปรับใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็มีตัว ที่จุดบุหรี่นะฮะ USB AUX จุดบุหรี่ให้มา2ฝั่งเลยนะฮะเชื่อมต่อสาย พ่วงได้เพิ่มนะฮะนี่ฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ manual นะฮะ6 speed นะฮะแล้วก็มี Eco Mode Power Mode ให้ครบเสร็จสรรพนะพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะฮะพนักเท้าแขนนะเนี่ยมันยังไม่ได้ทำความสะอาดเก็บงานแค่นั้นเองพี่นะ เนี่ยสวยบางเดิมเลยนะฮะรถไม่ช้ำครับคันนี้นะฮะ ได้ไปเนี่ยใช้งานต่อคุ้มค่าแน่นอนนะใช้งานยาวๆได้เลยนะฮะ สวยบางเดิมแบบนี้นะอ่ะมาเดี๋ยวผมทวนให้นะคันนี้นะครับใครสนใจนะ ผมทวนให้ดีกว่า อ่ะนะครับคันนี้นะครับ Toyota Revo 2.4E Plus 4 ประตู ปี 2019 เลขไมล์ 50,000 กว่าโลนะครับสนนราคา 569,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทนะครับคันนี้เลยนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนได้เลยที่ 0992602443 นะฮะก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะกดติดตามไว้นิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถเข้ามาอีกเยอะเลยนะที่ยังไม่ได้รีวิวนะฮะเดี๋ยวผมรีวิว ให้ครบแหละนะแทบทุกวันนะฮะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์ นะครับ แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนนะครับนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ